หนูมาแล้วจ้ะมาแล้วเสียงใสๆจิ๋วๆหนูเป็นซุปตาร์หน้าแมว
ตะตุงเจง ปะตุงเจงเอ๊ะ น้องโบ ทำไมวันนี้ลูกกลับมาเร็วเกินคะเลิกเรียนแล้วเหรอคะเนี่ยแม่ก็ตกใจเลย วันนี้ทำไมคุณครูปล่อยลูกมาเร็วอะคะลูก
แม่จ๋า วันนี้หนูโดนครูเป็นสีตีด้วยอ่ะ
ครูเป็นสีตีลูกทำไมอะคะลูก
หนูตอบคำถามครูเป็นสีไม่ได้ค่ะ
แค่ตอบคำถามไม่ได้เนี่ยนะครูตีได้เหรอคะลูกโอ้โหแม่ฟังอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 ไปแล้วขึ้นไปแล้วจะลงยังไง แล้วครูก็ถามว่าอะไรคะลูก
ก็ถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
คำถามบ้าๆแบบนี้ใครจะไปตอบได้วะหนูตอบคุณครูไว้ว่ายังไงลูก
หนูก็ตอบเหมือนที่แม่ตอบนั่นแหละหนูก็ตอบเหมือนที่แม่ตอบนั่นแหละหนูได้โดนตีเลย
เตรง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 วันนี้โดนตีตรูดพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้วันเสาร์แม่